ได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
โอ้เขาจะเฮ็ดจังไดต่อไปวะเนี่ย
บัดนี้สิเข้าขบวนการ อันมาผักมาหยังซะก่อน
โอ้ยนี่เป็น
เออผักให้มันมุนอุ้ยปุ้ย
เอา แม่บ้านเพิ่นสิผักแล้วเนาะ
อืม
อ๋อ
มีทั้งอัน นี่เนี่ยอัน
ใบเป้า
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 เอ็ดอ่อน
ใบ เอ็ดอ่อน
เห็นอ่อนอีก
อืม แล้วก็ของแถมก็มีเครือต้นไม้
มีเครือต้นไม้น้ำเครือกำยานน้ำอ๋อเรามาดู
อืม จังบ่ได้ไปหาขี้ม้าคือบ้านเฮา
อ่า
เครือมันลดเนาะ
เอาเครือมาลงกระบวนการบดได้ป่ะนี่ครับ
อืมต้องว่าบดเด้
ยังไงครับ
ผักมัน
บอกผักได้บ่
อืม
เขาจะผักอะไรบ่
อืม
เขาจะบดได้ครับ
อืม
บด
บด
อ๋อ
ต้องว่าเข้ากระบวนการบดบัดนี้
แปรรูปได้มาแล้วเราจะแปรรูปเราได้บัดนี้
อืม
เอา
เอาลงเป็ดเอา
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปประธานมีอย่างแดเนี่ย
ฮะ
อันนี้ไม่อย่างแดเนี่ย
หวานชน
หวานโซน
ขมิ้น
ขมิ้น อันนี้ดี
ใบใบ
ไข่หอม
ใบ
ตะไคร้หอม
ตะไคร้ตะไคร้หอม
โอ้อันนี้ขมิ้นเหลือง
จ้ะขมิ้นเหลือง
โอ้
ชิมินบ้านเฮาเนี่ยว่าเนี่ย
อันนี้
จัดคนไทยบ่รู้เรื่อง
อันนี้
เสียวมาซับเนาะเปลือกแดงเอา
ครับ
ซับ
น้อยๆได้เล่นเอ้ยเก็บประตูได้
อืม จบแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชม